อ่าทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ย เอาเรื่อง Laser ID นิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย คือก็มีคนมาถามว่าแล้วผมไปสมัครไปแล้วอะครับพี่ก้องครับ ผมให้ Laser ID เข้าไปแล้วอะอ่าคือผมก็จะมีเพื่อนที่ เขานิยมหลายพรรคไม่ตรงกันก็มีนะมีทั้งน้ำเงินทั้งส้มทั้งฟ้าทั้งสีสารพัดสีก็คุยกัน พอมีประเด็นเนี้ยส่วนหนึ่งมีคนส่วนหนึ่งกังวลว่าได้ให้ Laser ID ไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลอย่างไรหรือไม่ เพราะพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อ เราแค่ไปเชื่อมเพื่อตรวจสอบเฉยๆเพียงแต่ว่าระบบที่การตรวจสอบมันยังไม่เสร็จสิ้น นะใกล้จะเสร็จแล้วแหละอีกนิดเดียวแปลว่ายังไม่เสร็จ เมื่อยังไม่เสร็จมีคำถามว่าแล้วไอ้ Laser ID ที่ประชาชนเขาไปสมัครและเขาต้องกรอกไปนั้นเนี่ยสถานะของมันอยู่ตรงไหนใครเป็นคนเก็บ นะเพราะว่าคุณบอกว่า Spectre C เนี่ยเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลถูกไหมเออแล้วมันปลอดภัยดีไหมมันจะถูกเอาไปทำมิดีมิร้ายไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบหรือเปล่ามันจะเป็นการล่วงละเมิด พี ดี พี เอ กฎหมายส่วนบุคคลคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่มีความเห็นน่าสนใจนะครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ อาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะท่านก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออ่านะอ่า พี พี ที วี เนี่ยนะครับ บอกว่าพรรคประชาชนเนี่ย ตามหลักการแล้วมีสิทธิ์ขอ Laser ID ได้ นะกฎหมายไม่ได้บอกว่าห้ามขอ แต่ต้องมีการขอความยินยอมในแบบฟอร์ม นะ ในหน้าที่ขอความยินยอมนั้นต้องมีประโยคที่เขียนว่าจะนำ Laser ID ไปทำอะไร ซึ่ง ตัวเราซึ่งเป็นเจ้าของ Laser ID ต้องใช้วิจารณญาณและประเมินความเสี่ยง หากเห็นวัตถุประสงค์ชัดเจน ไว้ใจก็สามารถให้ได้แต่ถ้าวัตถุประสงค์ไม่ชัดเจนมองว่าแค่สมัครสมาชิกพรรคไม่จำเป็นต้องใช้จะไม่ให้ก็ได้อยู่ที่ตัวเรา สาเหตุที่ มักมีการขอข้อมูล Laser ID เนี่ยนะครับอาจารย์ปริญญาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าข้อมูลหน้าบัตรประชาชนส่วนใหญ่ มันรั่วไหลไปหมดแล้วนะซึ่งก็ไม่ได้โทษใครว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนและมันก็มีมานานแล้วด้วยไม่ใช่เฉพาะช่วงเลือกตั้ง อาจจะรั่วจากการไปสมัครอีคอมเมิร์ซแบบแพลตฟอร์มต่างๆ หรือกรอกแบบฟอร์มอะไรบางอย่างซึ่งการขอข้อมูลแค่หน้าบัตรประชาชนเนี่ยหมดยุคหมดความน่าเชื่อถือไปหมดแล้ว ดังนั้น จึงต้องขอข้อมูล Laser ID เพื่อยืนยันจริงๆได้ว่าคุณคือตัวจริง ซึ่ง Laser ID เนี่ยนะครับอาจารย์ก็บอกว่าสำคัญมากเพราะถือเป็นตัวตนของเรา นะ ซึ่งหากดำเนินการขอกรมการปกครองถูกต้องและมี เอ พี ไอ วิ่งเข้าระบบแบบเรียลไทม์สามารถเช็คได้ทันทีว่าเลขนี้ใช้งานได้หรือไม่ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะเหมือนที่พรรคประชาชนเขามาบอกแหละเขาขอเพื่อเชื่อมต่อเพื่อที่จะเช็คว่าโอเคมีตัวตนจริงไหม ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม อาจารย์ปริญญาบอกว่าปริญญา หอมอเนกนะครับไม่ใช่ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคนละปริญญากัน วิธีการทดสอบว่ามีการเก็บ Laser ID หรือไม่นั้นเนี่ยนะครับ แนะนำว่าสามารถตรวจสอบได้ผ่านการคีย์ข้อมูล Laser ID แบบมั่วๆนะคีย์มั่วๆเข้าไป หากรับ ทันทีรับหมายถึงว่าโอเคผ่านปึ้ง แสดงว่าข้อมูลอันนั้นถูกจัดเก็บ เพราะถ้าออนไลน์จริง ระบบจะต้องเตือนว่าตัวเลขที่กรอกไปไม่ถูกต้องอันนี้แหละครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับผมเคยเอา เพจเนี่ยเดอะเมตตาดีนะถ้าจำไม่ผิด เพจเดอะเมตตาดีหรือหรือจักรวาลด้อมส้มไม่แน่ใจนะสองเพจนี้แหละ เขาทดลองเข้าไปในแบบฟอร์มในเว็บไซต์พรรคประชาชนแล้วไปกรอก Laser ID มั่วๆปรากฏว่ามันผ่าน เหมือนตรงกับที่อาจารย์ปริญญาท่านบอกเลย คือถ้าพิมพ์มั่วๆไปเนี่ยแสดงว่าไอ้ระบบปลายทางของกรมการปกครองเนี่ยมันยังไม่เชื่อมต่อ ซึ่งก็จริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรรคประชาชนเองออกมายอมรับในแถลงการแล้วว่าขณะนี้ระบบเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการใกล้จะเสร็จสิ้นซึ่งก็คือยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นถ้าระบบที่เสร็จสิ้นแล้วมันจะไม่มีการบันทึกมันก็แค่ส่งไปให้กรมการปกครอง นะแอปของกรมการปกครองว่าไทยดีเนี่ยว่า หมายเลขนี้สิบสองหลักซึ่งมีตัวภาษาอังกฤษสองตัวแล้วก็เป็นเลขสิบหลักเนี่ย มีตัวตนจริงหรือไม่ แล้วคนที่เขาทดสอบเนี่ยเขาเขาไม่ได้กรอกตัวเลขหลังบัตรจริงๆเขากรอก A B C D E F อะไรหนึ่ง สอง สามให้ครบสิบสองหลัก นะ ปรากฏว่ามันรับอ่ะ มันรับรับแปลว่า คุณเก็บข้อมูลเขา นี่แหละฮะที่อาจารย์บอกได้ไงวิธีการทดสอบว่ามีการเก็บหรือไม่มีการเก็บพรรคประชาชนบอกว่าเราไม่มีการเก็บข้อมูล แต่วิธีการทดสอบซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกเราเนี่ยนะครับว่า ถ้า มีการคีย์ข้อมูลมั่วๆเข้าไปและมันผ่านการตรวจสอบจบข่าวครับ ข้อมูลของคุณถูกบันทึกเอาไว้ ชัดเจน นะ ชัดเจน นะ ชัดเจนเลยอันนี้นะฮะอันนี้ก็เอามาให้ฟังกันว่านี่ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าแบบนี้นะครับส่วนพรรคประชาชนจะว่าอย่างไรเนี่ยเราก็อ่านให้ฟังไปแล้วเมื่อวานนะ คือถ้ามันไม่มีปัญหาคุณจะยกเลิกทำไมอ่ะ คุณจะยกเลิกไอ้การกรอก Laser ID ทำไม และคำถามคือไอ้ที่กรอกไปแล้วก่อนหน้านี้ มันยังไม่ได้เชื่อมกับกรมการปกครอง ข้อมูลมันอยู่ที่ไหนใครเก็บไว้ Spectre C เก็บไว้หรือเปล่าไว้ใจได้หรือไม่ นะฮะ